I am God light of love. I am God light of love. พี่เต้น I am God, I am God. I am God light of love. I have money so much. I have money so much. I have money so much.
So
Happy, happy, happy. Thank you, thank you, thank you. I love you.
เอาสวัสดีครับพี่ ดอนเทียม
สวัสดีครูใหญ่
ดอนเทียม
พูดลงค่ะ ดีใจที่ได้เจอ
ชอนทิวโดนัลทิว
ค่ะ ค่ะ ดีใจที่ได้เจอครูใหญ่รูปหล่อ คนเก่งของ โลกใบนี้ เราดีใจเราอยากเจอท่านมานานแล้ว แต่ในภาคพื้นดินเราไม่ได้เจอท่าน เราอยากเจอท่านในภาคพื้นดินเราลงมาตรงนี้อยากมาช่วย แล้วมา หาพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้เห็นมีความสุข สนุกสนานเราอยากมีส่วนในตรงนี้ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณขอบคุณ ใหญ่ว่าไงคะ
ครับ ขอบคุณ พี่ๆชาวดาวลูกไก่นะครับขอบคุณทุกท่าน ที่เมตตากับ ชาวโลก นะแล้วก็ ผมในนาม ชาวโลก นะครับขอ อนุญาตแล้วก็อนุญาตนะครับอนุญาตให้พี่ๆชาวฟ้านะครับช่วยเหลือในการยกระดับครั้งนี้ แล้วก็หนุนส่งเสริมพลังงานพวกเรา นะครับเพื่อที่จะ นำพาผู้คนและโลกก้าวข้ามไป สู่ยุคใหม่ ยกระดับจิตไปพร้อมกัน สร้างสรรค์สวรรค์แดนดินโลกแห่งยูโทเปีย ขอบคุณพี่ ดอนเทียมแดนเทียม ชอนทิวโดนทิว พี่อาธานะครับแล้วก็ทุกพี่ด้วย พี่ออโรล่าด้วยนะครับแล้วก็ เฮียเหล่าแองเจิลทั้งหลาย เราพี่ๆจากสหพันธ์ต่างๆขอบคุณจากใจ ในนาม ชาวโลกขอบคุณครับ
พี่มาร์คบอกว่าพี่มาร์คคิวเลอร์บอกว่า สวัสดีครูใหญ่ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะพี่มาร์คคิวเลอร์ค่ะ
ยินดีมากครับพี่มาร์ค รูปหล่อ ใจดี
ยิ้มกันใหญ่เลย หัวเราะตบมือกันใหญ่เลยค่ะ ดีใจที่ได้รู้จักทุกๆคนค่ะ ไม่มีค่ะครูใหญ่ได้พูด ครบทุกอย่างแล้วเพียงแต่ว่าพวกเราต้องวางใจและเชื่อใจในชาวฟ้า เท่านั้นเองปกติแล้วบางทียังมีคนที่ลังเลสงสัย มันอาจจะเป็น สิ่งที่เขาไม่รู้บางทีมันก็ผุดขึ้นมาด้วยความที่ เป็นนิสัยของมนุษย์ที่เป็นแบบนี้ก็เลยทำให้การรักษาหรือการทำงานแต่ละอย่างอาจจะไม่เท่ากันได้รับไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นขอให้เชื่อใจและวางใจในพวกเราค่ะ
ขอบคุณมากครับทีมฟ้าทุกทีมเลย ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
เทคโนโลยี implant นะคะ ถ้าฝึกในห้องเมตาตอนก็จะถอดเองได้ใช่ไหมคะแต่คราวนี้มันยังสัมผัสอะไรไม่ได้เลยให้ ท่านจอนเทียมอะไร ถอดให้ได้ไหมคะ
ท่านดอนเทียมแรมเทียม
แรมเทียมนะคะเพราะว่า
ชอนทิวโดนัลทิวเนี่ยเขา เป็นผู้ ถือ เป็นเจ้าของไฮเทคโนโลยีนะครับในการถอด implant โดยตรงเลย ขอเขาได้เลยครับ อยู่กับเราแล้ว
ขอตอนนี้เหรอคะ
ครับตลอดเลยทุกตอนตอนนี้ก็ได้
ขอได้ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อีกเสียงนึงค่ะ ได้รับความสุขค่ะ สุขมากเป็นขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วจุ๋มมีคำถามอะไรจะถามเพิ่มเติมกับพี่นนท์ไหมคะ
ยังไม่มีค่ะพี่ แต่ก็ตะกี้ขอน้อมจิต ขอให้ท่านดอนเทียม แล้วก็สี่ท่านนะคะ ขอช่วยถอดอิมแพลนให้ด้วยขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ
สามด้วยมันก็ยังบางคนยังขาดอยู่ไงคะถ้าเราขาดตรงเนี้ย การแผ่แสงแห่งรักมันก็จะไม่ค่อยสว่างจ้ามันก็จะมาเป็นบางครั้งบางคราวเพราะฉะนั้นถ้าใส่ตรงนี้ไปทำให้เราได้มันก็คือการ manifest นะคะแต่มันเป็นการ manifest ที่พลิ้ว โดยที่เราไม่ต้องกำหนดเลยมันจะพลิ้วมันเองประมาณนั้น ก็เลย จะอยากร้องให้แล้วก็พี่แอท่าต้องการให้ร้องให้ฟังด้วยมันก็สั้นๆ ความหมายดีแล้วก็ทุกคนร้องเชื่อว่าทุกคนเนี่ยถ้าได้ยินเพลงเนี้ยร้องได้หมด แต่อย่างเพลงที่เรามานำตอนเช้าบางทีอะแต่มันก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะความหมายดีแต่บางคนร้องได้ไม่ร้องไม่ได้บ้างอะไรเงี้ย แต่ท่านพี่ๆก็ไม่ว่ามันก็เป็นความสนุกสนานเนาะแต่ถามว่าถ้าเกิดเพลงนี้ง่ายๆทุกคนจะร้องได้หมดแล้วมันเป็นทำนองสากล มันเป็นทำนองสากลของพวกเราที่เราไปร้องได้ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยที่จะร้องทุกวันพี่ๆก็จะเต้นกันจะเต้นรำด้วยเพลงนี้รู้สึกเขาจะชอบเพลงที่ค่อนข้างพริ้ว แล้วเขาก็จะโยกตัวไปอย่างเงี้ยพี่มีความรู้สึกอย่างนั้นเนาะด้วยความที่เป็นตัวเองเป็นมีกายเราอยู่สามมิติเขาเป็นแสงบางทีอ่ะการสื่อสารบางครั้งเราก็อาจจะไม่เสถียรเท่าอะไรเงี้ยเวลาคุยกับพี่อาชาติส่วนตัว ก็จะคุยกันในขณะที่เราสงบแล้วบางทีมันเป็นเรื่องซึ่งเราก็ไม่ได้บอกใครเพราะเป็นความเป็นพี่น้องเนาะแต่ในเรื่องที่ตอนเช้าพาไปไหนที่เล่าให้ฟังบางทีก็ พี่อาชากับพี่ๆเขาก็จะไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะบางทีก็เอ๊ะวันนี้จะบอกอะไรดีเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่คุณเล็กให้นำเนาะ แล้วมันก็เหมือนกับเป็นเรื่องธรรมดาบางทีพี่อาชาก็บอกว่า เขาไม่เบื่อหรออะไรเงี้ยที่ฟังพี่บ่อยๆนี่มันก็เป็นเรื่องเดิมๆอะไรประมาณนั้นซึ่งบางอย่าง เราก็ไม่ได้สามารถอธิบายให้เขาชัดเจนอย่างเช่นไปเนี่ยไปเจออันเนี้ยก็ไม่ได้สามารถให้หรือแต่ ด้วยความที่เขาเป็นแสงเขาก็จะรู้ด้วยอัตโนมัติอันนี้มันคืออะไรอันนี้คืออะไรเงี้ยแต่เราก็ไปขยายความไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้กลัวพี่อาชาก็กลัวว่าเวลาไปเปิดตอนเช้าพี่ก็กินข้าวตื่นขึ้นมาสวัสดีกันดื่มกาแฟออกกำลังกายเป็นเรื่องเดิมๆซึ่งมนุษย์จะเบื่อไหมอะไรประมาณนั้น ถ้าไม่เบื่อก็ยินดีประมาณนั้นนะคะ
ค่ะไม่มีวันเบื่อเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs>
เรายินดี
ไม่มีวันเบื่อแล้วก็ขอบคุณ
เพราะฉะนั้น
ซาบซึ้งใจมาก
คุณเล็กก็ลงไปค่ะคุณเล็กลงไปดูก็ได้ลงเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าพี่ร้องมาตั้งแต่ครูใหญ่แล้วพี่ไปเปลี่ยนไปใส่ทำนองแล้วก็เปลี่ยนนิดหน่อยเพื่อให้มันลื่นเนาะให้มันพลิ้ว
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ร้องมาทุกวันนะพี่จะ
อืม
happy มากเลยเพราะว่าชาวฟ้าเขาจะอยู่กันอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะไม่มีอารมณ์ที่เป็นลบไงมีแต่ความพลิ้วมีความสุขประมาณนั้น
ก็ ค่ะ ค่ะค่ะให้พี่แอดท่าฝากนิดนึงว่าถ้าทุกคนร้องเพลงนี้ด้วยความรักความสุขความเบิกบานแล้วสิ่งที่ตามมาสำหรับเพื่อนเราแต่ละคนคืออะไรคะพี่แอดท่าคุยนิดนึงค่ะ
ก็คือสิ่งที่เราหวังนะปรารถนาสิ่งใดก็ ให้สมหวัง ให้เราปรารถนาอะไรก็ให้สมหวังประมาณนั้นให้สมหวังเพราะว่าอย่างน้อยเราดูแลอยู่แล้ว ให้ทุกคนนะ manifest ถึงความสมหวัง ให้เราเห็นสิ่งที่เราอยากได้ให้เห็นเลยเป็นปัจจุบันเลยเดี๋ยวสิ่งนั้นมันจะมาเอง ค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่แอดท่านะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่ภัทรอรชุนขอบคุณเพื่อนพี่น้องทุกคนนะคะที่
ค่ะ
อยู่ร่วมกัน มีความสุขความเบิกบานร่วมกันนะคะแล้วก็ร้องเพลงร่วมกันเมื่อสักครู่นี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านค่ะวันนี้เราจากกัน ด้วยเพลงนี้อีกสักครั้งไหมคะพี่อรชุนร้องนำเลยค่ะ ค่ะร้องด้วยกันเลยค่ะ
ใครร้องได้ร้องเลยนะคะ มันง่ายๆ
ค่ะ
ใครร้องได้ก็ร้องเลยนะคะมันง่ายๆเราร้องพร้อมกันเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
จะเป็น
ได้เลยค่ะ
ค่ะ I am God light of love I am
God light of love.
I am God
light of love.
I am God light of love. พาได้ไหมคะ
แล้วก็ต่อเลยค่ะ I have
I have money so much.
I have money so much.
I have
money so much. I have money so much. Yay. Yay, yay. Thank you very much.
เสียงใสเป็นระฆังอยู่
มีคนหัวเราะเป็นเสียงเด็กๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ว น้ำตาไหลไม่หยุดเลย
ยังไง
ไม่หยุดเลยนะแล้วก็ ไม่สามารถออกจากรถได้ด้วยภรรยาเห็น นั่งอยู่ในรถแล้วก็น้ำตาไหลไม่หยุดเลย แปลกมากเลยอันนั้นเป็นความมหัศจรรย์ครั้งแรก
ตอนนั้น
แต่ว่าก็ไม่ได้ติดตามต่อ
แล้วเรื่องราวไหนคะที่เล็กพูดตอนนั้นแล้วทำให้พี่น้ำตาไหล
ตอนนั้นน่าจะเป็นเรื่อง Higher Self ของดร.เล็กอะครับที่มี เยซูนะฮะมีหลวงพ่อสด
ค่ะ
มี ซึ่งน้ำตาไหลเพราะว่า เหมือนผม perceive ว่า ทั้งหมดนี้เป็นความจริง คือ มันมี perceive แต่เราไม่รู้จริงไม่จริง แต่ว่าคลิปของ ดร.เล็กอันนั้นเนี่ย มัน เหมือนแบบอะไรเข้ามาตัวผมว่า perceive ว่าโอ้ ทั้งหมดมันเป็นความจริง
ค่ะ
พอสัมผัสว่ามันเป็นความจริงน้ำตามันไหลไม่หยุด นะแล้วก็ไม่ได้ตามต่อนะก็มีเหตุทางโลกให้ ไม่สามารถ ติดตามต่อได้แล้วก็มีเหตุทางโลกเหมือนกันให้กลับเข้ามา ก็ เพิ่งกลับเข้ามา ปลายเดือนที่แล้ว
ค่ะอะไรนำพาให้พี่เข้ามาคะ พี่เฉิน
นำอะไรนำมา จริงๆมันก็เป็นเรื่องทางโลกที่นำเข้ามาคือหลานผมเป็นมะเร็งแล้วก็ ผมก็จำเป็นความจำว่า โค้ชนาตาลีเขารักษามะเร็ง แล้วก็แค่ไปดูคลิปเขาบังเอิญมันก็เป็นบังเอิญอีกเหมือนกันว่า ผมกลับเมืองไทยเนี่ย ครั้งหนึ่งจะอยู่ประมาณ10 วันนะแต่ผมก็ซื้อตั๋วไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ คือจะอยู่เมืองไทยช่วงเวลานี้และ มันบังเอิญเป็นช่วงที่ โค้ชนาตาลีเขามาจัดคอร์ส ในกรุงเทพอ่ะ มันเป็นบังเอิญอีกเหมือนกันก็เลยสมัคร ไปเรียน2 วัน แต่สิ่งที่ได้มากลายเป็นกัลยาณมิตร มีพี่คิตตี้มี จริงๆพี่คิตตี้นี่ก็เป็นมีบทบาทสำคัญแล้วก็ ซึ่งผมเข้าห้องตื่นรู้ พระผู้สร้างของ พี่นาง แล้วก็ พอเข้ามาในกลุ่ม พี่นางเนี่ย เราก็จะมีการคลิป YouTube ฟังเพลงผมมีเพลงที่ผมชอบหลายเพลงเลย กดมันลูปปิ้งเลยฮะฟังไม่หยุด แล้วก็ มีของ คลิป Dr.Lek ขึ้นมาฮะ
ค่ะ
ก็เลย refer ไปถึงปี ที่แล้วที่ผมน้ำตาไหลไม่หยุดผมก็มีความ ดีใจมากๆ Dr.Lek Mananya ว้าวรีบกดเลย
<chuckles> อืม
เพราะ ดร.เล็กเป็นแรงบันดาลใจให้ผม perceive สิ่งที่มองไม่เห็นทั้งหมดเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะค่ะ
ครับแล้วก็เลยตามเข้ามา ห้องนี้เมื่อวานนี้เอง
ยอดเยี่ยมเลยค่ะก็เรียกว่า Higher Self ของพี่น่ะพามา เนาะ พี่รู้ไหมคะว่า Higher Self ของพี่ท่านเป็นท่านใด
ครับ ผม ไม่ทราบว่าเป็นท่านใดนะครับแต่ว่า มีคนดูให้ และพาผมไปนะครับ พาผมไปเนี่ยก็คือพาไปที่แอนโดรเมดา
อ๋อ
แล้วก็ แต่ผมไม่รู้สึกตัวนะแต่เขาบอกว่าถึงแล้วนะมีใครทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ Higher Self ผมน่าจะอยู่ที่พบก็คือ อยู่ 12D มั้งครับ
เป็นท่านใดท่านใดเหรอคะ
ก็ แล้วก็ ไม่ทราบว่าเป็นท่านใดครับ แล้วก็ได้รับคริสตัลสีน้ำเงินกับ ทองลูกขนาดเท่าลูกปิงปอง
อืม
แล้วครับและผู้ที่นำพาผมไปก็ บอกว่า ให้ผมไปหาคริสตัลสีน้ำเงินกับลูกปิงปองสีทองออกมา แล้วต้องทำอะไรบางอย่างซึ่งผมยังไม่ได้ทำถ้าทำแล้วก็จะ connect กับ Higher Self ได้อะไร
อืม เหรอ
แต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะผมคิดว่า
ค่ะ
เรื่องเปิดตาที่สามเรื่อง connect Higher Self ผมก็คิดว่า มันเป็นวาระเดี๋ยวพอถึงวาระก็จะมาเอง ก็ไม่ได้ไปทำอะไรพิเศษ
ค่ะค่ะพี่เฉินได้เข้าคลาสหนึ่งแล้วหรือยังคะ
ยังครับไม่เคยเข้าครับ
ค่ะเดี๋ยวเล็กเพิ่มพี่เข้าไปในคลาสหนึ่งนะคลาสหนึ่งเป็นการหลอมรวมกับตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ภายในหรือจิตเดิมแท้ของเราเอง
ครับ
แล้วก็เป็นการเชื่อมต่อกับ Higher Self ทุกระดับ
ครับ
ทุกระดับที่บรรลุแล้ววิวัฒน์แล้ว
อ๋อ
นะคะแล้วพี่ก็จะใช้ศักยภาพตรงนี้เพื่อการเชื่อมต่อในอนาคตได้ด้วยตัวเอง
ครับ ครับ
นะคะไปฝึกตรงนี้ในคลาสหนึ่งเวลา
อ๋อครับ
19 นาฬิกานะคะ เดี๋ยวเล็กเพิ่มพี่เข้าไปให้ค่ะ
ครับขอบคุณดรเล็กครับ
ก็วันนี้ดีใจที่พี่เข้ามาฟังนะคะแล้วเล็กก็สังเกตเห็นเสียงพี่เมื่อกี้นี้ร่วมร้องเพลงกับเราแล้วก็มีความสุขเสียงพี่มีความกังวานมีความสงบร่มเย็นนั่นทำให้เล็กทักพี่ว่า
ขอบพระคุณมากครับ
พี่เป็นใครและเข้ามานานหรือยังเพราะสังเกตว่าเพิ่งเคยเห็น ก็ถือว่า Higher Self พี่
อ๋อเพิ่งเข้าวันนี้ครับ
Higher Self พี่พามาต้องขอบคุณมากๆเลย แสดงว่าเรามีบุญสัมพันธ์
อ๋อขอบพระคุณมากครับ
เขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์ร่วมกันเนาะเพื่อจะเข้ามาตื่นรู้ร่วมกันตรงนี้
ครับ
ค่ะใช่ ตอนนี้พี่ยังอยู่ฮ่องกงอยู่ใช่ไหมคะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
หรือกลับมาแล้ว
ใช่ครับอยู่ฮ่องกงแล้วก็กลับเมืองไทยทุก2
โอเค
เดือนครับจะมาเพราะคุณแม่อายุมากเลยครับ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ครับครับ
แล้วก็ยินดีถ้ามีอะไรก็ปรึกษาหารือได้ค่ะยินดีเสมอเลย
<laughs> ขอบพระคุณครับ
และขอบคุณที่วางใจเชื่อใจ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ค่ะขอบคุณที่วางใจเชื่อใจแล้วก็ประสบการณ์ที่เล็กเล่าไปทั้งหมด มันจริงๆมันมากมากกว่านั้นเยอะแต่ว่าเราเล่าในส่วนที่เรา คิดว่าคนพอจะเข้าใจได้นะคะ หลายเรื่องเราก็ต้องสัมผัสกันด้วยตัวเองทุกคน
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
อืมครับผม
ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะที่วันนี้ได้มีโอกาสได้สนทนาร่วมกันกับทุกท่านนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบ คุณค่ะ
สวัสดีครับ